ทันทีที่เฟย์ ดันนาเวย์ และวอร์เรน เบตตี้ คู่ขวัญจาก Bonnie and Clyde ประกาศให้ La La Land เป็นภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบเก้า ทีมงานของหนังเพลงแห่งยุคต่างแสดงความยินดีต่อความสำเร็จ แต่ไม่นานเสียงปรบมือก็เปลี่ยนเป็นความเงียบงัน เมื่อจอร์แดน ฮอโรวิต ซ์ผู้อำนวยการสร้างของ
Moonlight, you guys won Best Picture.
La La Land ออกมาแก้ไขความผิดพลาด โดยยืนยันว่าผู้ชนะตัวจริงคือ Moonlight หนังถ่ายทอดชีวิตของหนุ่มผิวสีผู้มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งความผิดพลาดดังกล่าวมาจากการสลับซองประกาศรางวัล โดยวอร์เรน เบตตี้ชี้แจงว่าซองที่เขาได้รับจากทีมงานเป็นรางวัลสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ที่ La La Land เป็นผู้ชนะไปแล้วก่อนหน้านี้
Oh my God!
การสลับตัวผู้ชนะอย่างไม่เคยมีมาก่อนในรอบ แปดสิบเก้า ปี สร้างความมึนงงและประหลาดใจต่อทีมงานนักข่าวที่มาเกาะติดสถานการณ์อย่างมาก จอห์น วอย นักแสดงรุ่นใหญ่บอกว่าความผิดพลาดเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ และคิดว่าภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องมีความเหมาะสมกับการเป็นผู้ชนะด้วยกันทั้งคู่
My heart was a little, a little broken, but it was kind of, uh,
ส่วน จอร์แดนโฮโรวิตส์ ตัวแทน ของ ลาลาแลนด์ผู้รีบ
it's just like one of those things that gets thrown at you, um, and you can.
แก้ไข ความผิดพลาดให้ กับทีมงานของ Moonlight บอกว่ารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่ถูกปล่อยให้ดีใจเก้อ แต่ก็ยินดีที่เป็นผู้มอบเวลาแห่งการเฉลิมฉลองให้กับผู้ชนะตัวจริง ความผิดพลาดครั้งนี้ถูกนำไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์อื้อฉาวหลายๆ ครั้งบนเวทีออสการ์ รวมถึงครั้งที่เดวิด นีเวน พิธีกรของงานกำลังกล่าวแนะนำผู้ประกาศรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในงานออสการ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โรเบิร์ต โอเปิล ช่างภาพชาวอเมริกัน ได้สร้างความแตกตื่นด้วยการวิ่งออกมาจากหลังเวที ด้วยสภาพเปลือยเปล่า ซึ่งภายหลังมีหลักฐานที่แสดงว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผู้จัดจงใจให้เกิดขึ้น โดยโรเบิร์ต เมทสเลอร์ ผู้จัดการฝ่ายธุรกิจของออสการ์ที่อยู่ในเหตุการณ์ เปิดเผยว่าเดวิด นีเวนมาขอยืมปากกาจากภรรยาของเขา เพื่อนำไปจดมุกที่จะใช้แซวโอเปิลบนเวที และไม่เชื่อว่างานที่มีการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดอย่างออสการ์จะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้
เกิดได้ แต่ไม่ควรเกิด จะเป็นนางงามประกวด หรือว่าจะเป็นหนังอะไรอย่างเงี้ย พิธีกรมันก็มีความกดดัน ว่าคือเราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดใช่ป่ะโดยเฉพาะการประกาศอ่ะ มันก็ไม่ควรผิด เพราะถ้าผิดมันมีผลกระทบแน่ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเกม หรือว่ามันเป็นผิดจริง ๆ เพราะถ้าผิดจริง ๆ มันก็เป็นความหายนะอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ชัยชนะใน สาม สาขาของ Moonlight ถือเป็นความสำเร็จของแบร์รี่ เจนกินส์ ผู้กำกับที่นำความยากลำบากจากการเติบโตมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยปัญหา มาถ่ายทอดในภาพยนตร์ได้อย่างลุ่มลึก ซึ่งผู้กำกับวัย สามสิบเจ็ด ปีเชื่อว่า การที่ผลงานของเขาได้รับรางวัลครั้งนี้ อาจเป็นเพราะสมาชิกออสการ์ต้องการแสดงให้เห็นว่าสังคมอเมริกันเต็มไปด้วยผู้คนที่หลากหลาย และตัวละครซึ่งเป็นคนชายขอบสังคมอย่างใน Moonlight ก็ควรได้รับการยอมรับเช่นกัน
ชัยชนะของ Moonlight เนี่ยมันนำมาซึ่งการยอมรับในเพศสภาพที่แตกต่างมากขึ้นฮะตามสถิติแล้วยังไม่เคยมีหนังเกย์เรื่องไหนได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมฮะเพราะว่าก่อนนี้เราเคยมี Brokeback Mountain แต่ก็ชวดไปผมว่านี่เป็นการแก้เกมที่ดีของออสการ์ครับเป็นการแก้ตัวที่สวยงามเลยที่เลือก Moonlight ขึ้นมา
กระแสการเมืองฮะ Oscar So White ฮะกระแส anti โดนัลด์ทรัมป์ครับมันทำงานแล้วนะฮะแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันมีการเมืองมันมีอะไรอยู่หรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละครับมันเป็นกระแสซึ่งก็ไม่มีใครคิดว่าเอ่อกระแสเหล่านี้มันจะสามารถถล่มกระแส La La Land ได้ไงเพราะ La La Land มันเต็งแล้วมันกวาดรางวัลมาหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็แบบมาพลิกโผบนบนบนเวทีนี้เวทีเวทีออสการ์ไปเลยอะฮะช็อกมากนี่พี่ก็ยังช็อกอยู่พูดไปก็ช็อกไปเนาะ
แม้จะพลาดรางวัลใหญ่ แต่ La La Land ก็คว้าออสการ์สูงสุดในปีนี้ถึง หก สาขา รวมถึงสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยม ที่ส่งให้เดเมียน เชเซล กลายเป็นผู้กำกับอายุน้อยที่สุด ที่คว้ารางวัลสาขาดังกล่าวในวัย สามสิบสอง ปีอีกด้วย
Mahershala Ali.
ชัยชนะที่น่าสนใจในออสการ์ปีนี้ยังรวมถึงการคว้ารางวัลครั้งแรกของนักแสดงมุสลิม เมื่อมาเฮอร์ชาลา อาลี คว้าชัยในสาขานักแสดงสมทบชายจาก Moonlight และความสำเร็จที่รอคอยของเควิน โอคอนเนล sound engineer ที่คว้ารางวัล Best Sound Mixing จากเรื่อง Hacksaw Ridge หลังครองสถิติเข้าชิงสูงสุดถึง ยี่สิบ ครั้ง แต่พ่ายแพ้มาทุกปี
Help me get one more.